สวัสดีค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้สิริกันดามาอยู่ที่สวนยางพารานะคะทุกคน ตอนนี้เป็นเวลาตีห้ากว่าๆนะคะ ทุกคนฟ้ายังไม่สว่างเท่าไหร่เลยจ้า ตอนนี้สิริกันดากำลังเตรียมจะนึ่งข้าวเหนียวนะคะทุกคน
โอ้ บ่ทันปีใหม่
บรรยากาศอย่างที่เห็นเลย ทุกคน นึ่งข้าวด้วยการใช้ฟืนแบบนี้นะคะ พ่อตื่นแต่เช้าไปหาฟืนมา ก่อกองไฟไว้ให้สิริกันดานึ่งข้าวนะคะทุกคน
เดือนสองบ่
บรรยากาศของเช้าวันนี้อากาศดีมากๆเลยนะคะ เย็นสดชื่นมาก เมื่อคืนนี้ก็หนาวมากๆเลยทีเดียว ห่มผ้าสองผืนแล้วก็ยังต้องใส่เสื้อกันหนาวอีกด้วยนะคะทุกคน
บ้านใด
อากาศในช่วงนี้ของภาคอีสานตอนบนนะคะ เพื่อนๆกะ อุณหภูมิลดลงนะคะ
อืม
เย็นถึงหนาวเลยทีเดียวนะคะ ทุกคน สิริกันดาก็อยากให้เพื่อนๆนะคะ รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ อากาศช่วงนี้เปลี่ยนแปลงบ่อยมากเลย
เกี่ยวแก่เราคือไปเมืองนอก
ตอนบ่ายๆลมแห้งนะคะ ลมแห้ง ตอนแลงหนาว จกข้าวเหนียวเป็นก้อนเรียบร้อยแล้ว เตรียมตัวนึ่งเอาหวดไปพรมน้ำนะคะหม้อนึ่งต้มน้ำเดือดเรียบร้อย หวดพรมน้ำเรียบร้อย เอาข้าวเหนียวนึ่งเลยจ้า เพื่อนๆคะ ตอนนี้ข้าวใกล้จะสุกแล้วนะคะ เดี๋ยวสิริกันดาจะพาทุกคนเดินดูบรรยากาศรอบๆนะคะ สำหรับใครนะคะที่ยังไม่เคยเห็นสวนยางของสิริกันดานะคะ ไม่ได้มานานแล้ว ไม่ได้มานานมากเลยทีเดียว ตั้งแต่ช่วงที่ฝนยังตกใหม่ๆนะคะ ตอนนี้อากาศเริ่มแห้งแล้งแล้ว สิริกันดามาสูบน้ำนะคะ รดต้นยางพารา มองดูหมอกไกลๆทุกคน อากาศเย็นมากเมื่อคืน เพื่อนๆมองไปรอบๆ ต้นยางพาราเพิ่งปลูกนะคะเพื่อนๆ พระอาทิตย์เริ่มขึ้นมานิดนึงแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวเดินไปดูทางนั้น น้องชายนะคะ น้องชายลูกของอานะคะ เอาบัวมาผูกอยู่ใกล้ๆกับที่พักของสิริกันดาเพื่อนๆ พระอาทิตย์กำลังขึ้นมา ตอนนี้เป็นเวลาหกโมงกว่าๆแล้วนะคะทุกคน มีวัวอยู่ตรงนี้ สามสี่ตัว มันจ้องเราทุกคน ไม่ได้เจอกันนาน ไม่ได้มานานมาก วัวมานอนอยู่ตรงนี้นะคะเพื่อนๆ น้องชายเอาวัวมาผูกไว้ตรงนี้มานอนอยู่ตรงนี้ประมาณสามคืนแล้วทุกคน มองไปรอบๆอากาศดีมาก พระอาทิตย์กำลังมีแสงออกมา ส้มๆออกมาละทุกคน ท้องฟ้ากำลังเปิดกำลังสดใส ทำงานก็อากาศไม่ร้อนนะเพื่อนๆ ตอนสายๆตอนบ่ายๆมามันมีลม แห้งแล้งไปหมดเลยทุกคน วัวออกไปแล้ว ใหญ่งัวไปผูก เอาบัวไปเลี้ยงนะคะทุกคน เป็นน้องชาย น้อง เป็นลูกของอานะคะ
แห้งๆกินจั่งซั้นมันก็
อันนี้เป็นเครื่องสูบน้ำที่ศิริกันดากับพ่อตั้งไว้สูบหดยาง ตอนนี้ข้าวสุกแล้วนะคะทุกคนศิริกันดาต้มหน่อไม้ในหม้อนึ่งที่ใช้นึ่งข้าวเมื่อกี้นี้นะคะ แล้วก็ย่างปลาปิ้งปลาสองตัว กินผู้ละตัวก็พอแล้วมื้อนี้ แล้วก็มีน้ำพริกกะปินะคะทุกคนสำหรับเช้านี้ กินข้าวแล้วแล้วก็สิไปเฮ็ดงานนะคะ มาจ้าเพื่อนๆ
เยี่ยง
กับข้าวสำหรับเช้านี้
ประวัติทรพี
มีแจ่วพริกสด แล้วก็
เคยได้อ่าน
เดี๋ยว Sirikanda สิเฮ็ดน้ำพริกกะปินะคะ มาพี่น้องมากินข้าวนำกัน กินข้าวแล้วแล้วก็สิไปเฮ็ดเวียก สูบน้ำนะคะ วันนี้เป็นวันที่สองนะคะทุกคน มื้อนี้เป็นมื้อที่สองที่ว่าสิรดน้ำยางพารานะคะ ฝากเพื่อนๆทุกคนเป็นกำลังใจให้ศิริกันดานำนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากทุกคน มาให้ชมบรรยากาศยามเช้า กินข้าวอิ่มแล้วจ้า ทุกคนกำลังจะเริ่มทำงานตอนนี้พ่อเติมน้ำมันใส่เครื่องสูบน้ำนะคะ เดี๋ยวเรารอดูน้ำสิขึ้นบ่ แต่ว่ามื้อวานนี้สูบน้ำมันก็ขึ้นอยู่นะคะพี่น้อง สูบน้ำนะคะ รดทีละต้นทีละต้นนะทุกคนลากสายยางซอยกัน บ่ทันขึ้นบ่ อันนี้ขึ้นแล้วบ่ ไม่รู้น้ำขึ้นหรือยังทุกคน เอาขึ้นแล้วแม่นบ่ ไปจ้าทุกคนไปทำงาน ขึ้นแล้วแม่นบ่นี่ ไปแล้วไปแล้วทุกคน สำหรับคลิปนี้นะคะก็ต้องพอแค่นี้ก่อนนะคะก็สิได้ลากสายยางช่วยกันกับพ่อนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมติดตามชมคลิปต่อๆไปของสิริกันดานำนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายจ้า คอมเมนต์มาให้กำลังใจสิริกันดาแหน่เด้อจ้า ขอบคุณล่วงหน้าค่ะ